หลังจากที่วุ่นวายนะคะ ว่าเจ้าของบ้านไปขายผักบ้างอะไรบ้าง เราก็ได้เวลานะคะในการเปิดงาน ถ่ายคลิปไว้ค่ะ กี่โมงคะพี่แยมเรานัดกันสิบเอ็ดครึ่ง
เที่ยงสามสิบห้า
ค่ะ แล้วก็คนนี้นะคะ ติดแม่มากนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่ออะไรคะวานาจัง
ชื่ออะไรคะ
นั่งหงิดอยู่
ชื่ออะไรคะ
วานาเดสสิวานาเดสไปให้ดูก็ได้
กี่ขวบคะ
สองขวบไม่สนใจ
สองขวบไม่สนใจค่ะ โอ้ซุปเตรียมพร้อมนะคะ นี่แผนกปิ้งย่างนะคะ
อันนี้อะไรเอามาใส่อะไรคะหิวแล้ว
อันนี้แผนกอะไรคะ
แผนกเยียวยาค่ะ
แผนกน้ำจิ้ม <laughs> นี่นะคะ พี่เมย์นะคะ ไม่ได้เจอนานมาก ส่วนทางนี้นะคะ คนท้อง นี่นะคะ ผักแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ แล้วคนนี้ล่ะคะ แนะนำตัวไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อเนยคือเขาออกจากปากเลย มีจัง
ทำไมเด็กๆที่นี่ขี้เขินกันมากนะคะ อุ้ยลูกพี่กุ้งตัดผมสั้นแล้วเหรอ
โอ้โหตัดเองเลยสิแล้วแม่ก็ซ่อมให้นั่นน่ะ
อ่ะจริงเหรอ ชื่ออะไรคะ
น้องกุดจีค่ะ
<laughs> โดนเด็กๆมุชิอ่ะ เศร้าจัง คนนี้ชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่อน้องอัญชันค่ะ
ดูว่าวุ่นกันมากเลย
ว้าวบุญมาก
น้องไม่นอนเหรอลูก
มิจังไม่นอนแล้วค่ะ
ก็ปาไปก่อนก็ได้นะย่างกินกันเลย
ใช่ใช่กิน
นี่เนื้อเนื้อไก่ย่างเลยย่างเลย มีใครกินเนื้อทำไมยังกินอยู่ แล้วพอดีไปฮ่องกง
แปลว่าต้องตลอดชีวิตเลิกตลอดชีวิตเลยเหรอ
แต่ก็ไม่กินก็ได้เพื่อสุขภาพได้ปะ
โอ้แผนกกวนน้ำจิ้มนะคะ
ที่ได้แบ่งเข้ามาเหลือครึ่งหนึ่งแล้วมีแต่คนขอมาเรื่อยๆ
อันนี้พี่น้อยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อยค่ะ
ดูข้างหลังสิ
แผนกกระเทียมค่ะ
ค่ะ
ไฟก็ไม่เข้า
กระเทียมคนแก่ปอกกระเทียม
นี่มันอยู่ใกล้พี่น้อยมันเลยไม่มีไฟเนี่ย
ว้า แรงมาก แรงมากนะคะ แก๊งนี้
เขาจะกลับบ้านหรือเขาจะไปไหนนี่ถามดูสินี่
อันนี้ อันนี้เด็กใหม่นะคะ นุบากำลังตกใจ
โอ้เขาแรงมากวันนี้
พาเข้าแก๊งคนไทยในอิวาเตะนะ
โจได้ดิโจ
พี่ฟิล์มเดี๋ยวนุบาตกกระจาย
ดูสนุกเลย
นี่ไง
คุณป้าบอกว่า
ไฟเริ่มเข้าแล้ว
ทำไมรับน้องแรงจังเลย
เออ รับน้องแรงมาก
อันอันนี้แค่เริ่มต้นนะ
ค่ะ เดี๋ยวถอยเลย
โอ้เราอภัยให้แม่เมื่อกี้ในคำพูด
อันนี้แผนกส้มตำใช่ไหมคะ
ลูกเต้าเหล่ากอเราไปไหน
พี่ดาวนะคะ
ไม่อยากกินโซบะผัดหรือเปล่า
ปลูกผักอร่อยมากค่ะ
ให้ลูกพี่แม่กิน
ผักอร่อยอ่ะ
ใช่
หรือจะไป
สิคะเบาไฟสิคะเบาได้เบานะคะไฟน่ะ
กลางไฟกลาง
มาตั้งหลายถุง
แต่ว่า
ถ้ามันเหลือ
มันมีอยู่ช่วงนึงมันลดเยอะ
อืม
ใช่ป่ะ
โห ขายดีมาก
เรากินอะไรถ่ายรูปไปให้กูดู
เด็ดอะไร
คือตอนแรกเขาบอกว่าก่อนเซ็นให้ถ่ายรูปสัดส่วนแล้วก็บอกสัดส่วน ก็ ทำทำไมแบบไม่ซีเรียสทำเองแบบมัวๆไปเสร็จแล้วว่า
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ พี่หมี ขอบคุณพี่หมีสำหรับสถานที่นะคะ
อ่าตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะตามพี่หมีไปเก็บผักบุ้งกับโหระพานะคะ
เอาเอาเอาที่มันกินได้ก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
มันมีน้อยๆก่อน
อ๋อ คือตรงนี้เลยเหรอพี่หมี
ก็มีฝั่งนู้นก็มี
อืม
จะมีสองที่ อันนี้ให้เขาได้กินก่อน
สุดยอดมากค่ะ ได้กินผักบุ้งสดๆเลยนะคะ
ในมันจะร้อนนะลูกในในเท้าน่ะมันจะร้อนมาก
อืม พี่หมีอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วนะ
แปดปีแล้ว
แปดปีแล้วเหรอ
เข้าปีที่เก้า
แล้วปลูกผักมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่มาแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ขาย
อื
คือเหมือนกับเหงาน่ะ
ม อืม
เหงาก็เลยต้องปลูกผัก
อ้าวเหรอจุดเริ่มต้นคือความเหงา
ความเหงา
อืมแล้วตอนนี้ก็เลย
คือแบบมันอยู่ไม่ได้
ปลูกผักแล้วก็ขายให้พี่ๆคนไทยแบบทั่วญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ตอนแรกยังไม่รู้โซเชียล
อืม ค่ะ
คือ เล่นไม่เป็นเนาะโอ้ดูไปดูมาเอ้าเขาขายผักกันเขาขายยังไงวะ
อืม
ก็เลยเข้าไปดูเข้าไปนี่
อืม
ก็เลยอ่ะเอามั่งก็คือทำท้องก็ทำอ่ะ
ค่ะโหขยันมาก
ท้องก็ทำเพราะว่า หารายได้ด้วยแหละอยากอยากมีตังค์ก็พูดตรงๆเนาะ
อืม
มันเหงาเหงาจริงๆ
นี่นะคะพี่หมีน่ารักมาก เดี๋ยวไว้จะต้องมาตามติดชีวิตพี่หมีวันหนึ่งนะคะ
ตามติด <laughs> เอาวันหนึ่งเลยว่ะ
<laughs> วันหนึ่งเลย
โอ้ย
ว่าทำอะไรบ้าง
ไม่ว่างเลยบอกตรง เดี๋ยวปีหน้าจะลงเยอะกว่านี้
โห
เพราะว่าจะขายเป็นเซ็ต
อืม เออขายเป็นเซ็ตก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ
เซ็ต ขายเป็นเซ็ตสนุกมาก
อืม โอเค เดี๋ยวให้พี่หมีเก็บผักต่อไปนะคะ
ค่ะเดี๋ยวพาไปอีกที่นึง
ค่ะ ไปแล้วนะคะ ผักบุ้งไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวตามไปด้วยโหระพานะคะ นี่ก็คือสถานที่นะคะ บ้านพี่หมี เป็นสไตล์บ้านโบราณญี่ปุ่นนะ อันนี้โนก็มาอยู่ตรงสวนผักตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเฮาส์ด้วยนะ นี่บรรยากาศนะคะ อ๋อโอเค พี่หมีบอกว่าไปด้านนี้ต่อนะคะ ไปในเฮาส์อ่ะ ตามพี่หมีไปเลย อันไหนหิมะไม่ตายใบบัวบกอะเหรอโอ้เหรอคะ
ใบบัวบกไทยเหรอ
มีจางง่วง
รอบนี้ไม่ร้องเนาะ
รอบนี้ไม่ร้องแล้วชินคนแล้วค่ะ
อ๋อเห็นเด็กน้อยแล้วมีความสุข
โอ้เฮาพี่หมีใหญ่มาก
หนูไปดูฝั่งโน้นยัง
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
อีกสองปีแกว่าจะจะสร้างเฮาส์อีกอัน
เหรอสามีพี่หมีก็ขยันเนาะ
แกไม่ได้ขยันทำแกขยันแกไม่มีเวลามาช่วยพี่
อืม อ้าว
คือพี่ทำเอง
คือหลักๆพี่จะเป็นคนปลูก
อ่า
อ่ะแล้วสามีพี่ก็คือแบบ
เขา
ช่วยสร้างเฮาส์อะไรเงี้ยเหรอ
เขาทำนา
อ๋อทำนาเป็นหลัก
ใช่ ไม่มีเวลาเลยเขาบอก
อืม นี่นะคะตามมาเก็บผักกับพี่หมีนะคะในเฮาส์อีกที่หนึ่ง
แม่
ผักบุ้งนี่ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะแบบ
ไม่นานออกไวอยู่
เนาะอืม
อาทิตย์หนึ่งก็งอกละ
อ๋อเหรอ
อาทิตย์หนึ่งงอกเสร็จปุ๊บแต่ได้น้ำต้องได้น้ำบ่อยๆนะยิ่งได้น้ำแล้วก็ปุ๋ยขี้วัวเนี่ย
ค่ะ
โอ้งามงาม
งามเลยเหรอ
น้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยเพิ่งใส่ไปเมื่อสองวันก่อนเขียวเลย
อืม
ตอนแรกตอนแรกมันเหลืองเนาะ
อืม
ใส่เข้าไปปุ๊บเขียวเลย
อืม
น้ำรดน้ำตอนเช้าต้องไปทำงาน
อ๋อ
นี่ไง
สุดยอดมากอ่ะคือแบบทำงานด้วยปลูกผักเป็นงานอดิเรกด้วย
อืม
เลี้ยงลูกอีกสอง เนี่ยนะคะก็คือคนไทยในญี่ปุ่นนะคะ
ขยันทุกคน
ขยันทุกคนเลย
น้องโน้โคตรขยัน
ไม่เลยตัดภาพกลับมาที่ ตรงนี้นะคะ จุดปิ้งย่าง เป็นไงคะถึงไหนแล้วคะ
อร่อยแบบนี้
อ๋อกินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปกินบ้างแล้วค่ะ
หลังเซิร์เข้าเลยแก
เปิดงานแล้วค่ะ เมาดิบ
ก็จะแถมไปเรียนอยู่ด้วย
นี่นะคะแผนกน้ำค่ะ
หนูไม่เอาตอนไหนวะพี่แป้ง
ใส่ก็ได้ใส่ไส้กรอกมันกินได้เลย
วัยรุ่นก็แบบนี้แหละใบไม้หล่นก็หัวเราะ อายุสิบห้าหยกหยกสิบหกย่อนย่อน
นุบากำลังผัดยากิโซบะให้เด็กๆนะคะ อนามัยมากมีรองเท้าอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรมันอยู่ห่างกันห่างกัน เนอะไม่คิดมาก นี่นะคะ สามีก็มาคุยกันนะคะนี่ไงนุบาให้สามีมาคุยเนี่ยมีสามคนแล้ว นี่ข้าวเหนียวนะคะ กินกับส้มตำ <laughs> แม่ค้าส้มตำ
นี่ก็กระทะไม่ได้ผัดหรอกนะถืออย่างนี้
โอ้วันนี้ส้มตำปลาร้าใช่ไหมคะ น่ากินมากสีแซ่บมากค่ะ
โดโซโดโซ
โดโซโดโซ นี่นะคะ กระทะเริ่มร่อยหรอแล้วนะคะ ร้านขนมเตรียมเปิดต่อค่ะเปิดร้านขนมแล้ว ขนมวันนี้เฉาก๊วยค่ะ
โนว่าแห้วใส่ไปด้วยมันจะเข้าปะ
ไม่น่าเข้าไหมเข้าปะ
จริงเหรอ
จะใส่แห้วไหม
เฉาก๊วยแห้วใส่แซ่แห้วด้วยได้ปะคะ แปลกๆปะ
ใส่เลยค่ะ ใส่เลย
ใส่ก็ได้
แห้วได้ไหม
ลองก็ได้
ไม่มีใครกินแห้วมั้งคะเนี่ยนี่พี่เนี่ยแห้ว
ไม่อยากแห้ว
ใกล้ๆฉันนั่นแหละ
แห้วเลยไม่กินแห้ว
วันที่สิบห้านะ
เอออยากกินลูกชีสอะมีปะ
ชีส
ไม่มี
ชีสไม่มี
ไม่เอาเอาเพื่อนเพื่อนคนญี่ปุ่น
จ้ากำลังจับข้าวสารเหรอคะลูก ฮะ ไม่หวยเหรอคะ
ถูกหกเซน
หวยยังไม่จบ
ได้หกเซงนะคะมิจัง
ไม่จริงมันจะแบบไว้แช่ของพวกแบบ
สองร้อยเยนสองตัวนะพี่
เขาให้จริงๆแล้วห้ามไม่เถอะ
มีขนุนนะ ไม่กินได้ไหม ขนุนไอ้ ขนุนกระป๋อง
มิจัง พี่มิมาเล่นเหรอคะ
หวานน้อยแบบนั้น
เดี๋ยวนะ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่รู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมจนจบค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย